ร้องกันรอเลยเดี๋ยวมันจะยกเค้กเข้ามา
เราก็ควรแบบว่าดุกดิกดุกดิกหน่อยให้นางตัวตรงมานะแม่
เต้นด้วยนะ
ยืนแล้วยืนแล้ว
มาเต้น
เต้นตัวนะ
birthday birthday
To you.
มาแล้ว Happy birthday to you
ฟ้า
Happy birthday
เขาจะเอาเค้กมาแล้วเขาจะเอาเค้กมาแล้วเค้กเป่า
Happy birthday to you มาร้องเร็ว Happy birthday
ไปเร็วให้หนูหน่อยหนูลง Happy birthday Happy birthday
มาไหมมาแล้วมาแล้ว
Happy
Birthday to you โน่นโอเค Happy birthday Happy birthday Happy
เดี๋ยวก่อนร้องก่อนร้องก่อน
เพลงดังๆอยู่จ้า
เดี๋ยวร้องก่อนลูกอย่าเพิ่งเป่า
เราไม่โดนเป่าแล้ว
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อีกรอบหนึงไหม
Happy birthday to you Happy birthday to you แม่ต้อยเร็ว
Happy birthday Happy birthday เดี๋ยวให้น้องเป่าก่อนแล้วค่อยทำ Happy birthday to you พี่พี่อย่าเพิ่งให้น้องเป่าก่อนนะเป่าเลย
เป่าเป่า
คนนั้น
เย้เอาพี่พี่จัดการ
เอาคนนี้เป่าด้วย
ไม่ออกดิไม่ออกอีก
จุดให้
เออ
เก็บกวาดยาวๆวันนี้
จุดอีกทีนึง
เก็บกวาดยาวๆวันนี้
อยากเป่า
วันนี้เก็บ
มีไฟด้วย
เออเขาเสียใจไม่ได้เป่า
ป้าเป่า
ยาวๆวันนี้
เก็บด้วย
เป่านี้เป่านี้
ด้วย
Happy birthday to you
เป่าแล้วเป่าแล้วเป่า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 
เย้
เออ
ฟ้าเป่าไหม
เอาอันนี้ให้พี่